ไปครับพี่ๆนะ เราไปยามหลังต่อไปกันครับ หลังนี้ต้องบังลันนะครับทำงานไม่เอ่ย โอ้กินตีครับพี่นะไม่ติด เกี่ยวเหยื่อไปใหม่ เกี่ยวเหยื่อไปใหม่เลยนะครับ นะครับพี่ๆนะยามบังลันกันด้วยเลยนะ ทำงานไม่เอ่ย ไม่มีทำงานเลยครับ ใส่เหยื่อเข้าไปใหม่ครับ ใส่หอยเชอรี่ที่ผมทุบไปด้วยครับ มันหมานครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มจะสว่างแล้วนะครับ เราไปหลังต่อไปเนาะพี่ๆนะ หลังนี้เรา ทำงานไหม หลังนู้นโดนดึงนะ อ้าวพี่ๆนะหลังนี้โดนครับ โดนเป็นปลาฉลาด ปลาฉลาดนะครับพี่นะ ครับพี่นะเราก็ได้ปลาฉลาดมาหนึ่งตัวนะครับ มาหานครับมันหมาน เก็บเข้าถุงหมานครับ ครับ อันนี้เราก็เล่นไส้เดือนหมักกันเลย มันหมานครับ ทำงานปลาฉลาดเนาะพี่นะ นี่ ปลาอยู่ตรงนี้ ติดแซบ นะครับหลังต่อไป โอ้หลังน้อยนี่ไม่ค่อยทำงานเลย ไปครับมันหมาน แล้ว เรามาดูหลังต่อไปกันครับ หลังนี้ ทำงานไหมเอ่ย โอ้กินตีครับไม่ติด แต่ผมขอเกี่ยวเหยื่อใหม่ก่อนนะครับ นี่ครับใส่ไม้ตายเหยื่อหมักไปเลย ไปครับมันหมานครับ เช้านี้เราก็หมานหลายแต้มแล้วนะพี่วีนะ หลังนี้ล่ะ ทำงานบ้างไหม อ๋อ นี่ครับพี่วินะ ไม่ติดครับ หลังนี้กินตีครับไม่เกี่ยวเบ็ดง้างครับ หลังนี้เราล่ะทำงานไหม กอหญ้า หลังนี้ยังครับพี่นะ ยังนะ ไปครับหลังต่อไป นี่ นะครับพี่นะหลังต่อไปเราทำงานไหม คันเบ็ด โอ้พี่นะคันเบ็ดโดนดึง กินตีครับไม่ติด ริวนะครับพี่นะ ยุง กัดแต่หน้าผากเราเนี่ยนะ นะครับพี่นะไม่ตายเยอะมากครับ มาครับ ยุงเยอะจริงเลย กัดแต่หน้าผากเลยนะพี่ๆนั่นนะ นี่ครับหลังนี้เอาไว้ก่อนนะบังรันเรา หลังต่อไปแล้วนะครับพี่ๆนะนะ ทำงานนี่เอ่ย ยังครับยังอยู่เหมือนเดิม ไปครับหลังต่อไปกันพี่นะนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้หลังนี้กินตีนะครับพี่ๆนะนะ เจอนี่ครับเหยื่อหมัก ไม้ตายของงานนี้ครับ ที่เหลือไม้ตายสุดท้ายครับก่อนเช้านี้ พยายามเบ็ดกลับมาโดนนะ นะครับมันหมานครับ หลังนี้เราล่ะ ทำงานบ้างไหม โอ้กินนะครับแต่ดึงมาทางนู้นเลย หน้าตาเหยื่อหมักเลยครับอย่างนี้ ไม้ตายร้านนี้ไม่มีขายนะครับ อยากได้ต้องทำเอาเองนะพี่นะ เหยื่อ ไปครับหลังต่อไปกันพี่ๆนะนะ หลังนี้ ทำงานไหมเอ่ย โอ้โหกินเข้าไปในดินอีกแล้วครับพี่ๆนะ กินตีครับแต่ไม่ติด ไม่ยอมออกมากินนอกรูเลย ไปครับพี่นะหลังต่อไปกันครับ ไม้ตายไส้เดือนเราก็จะหมดแล้วนะครับ หลังนี้ครับไม่ใช่ หลังนี้ ยังเลยครับพี่นานายังอยู่ครับ ไม่ทำงาน นะครับหลังต่อไปกัน หลังนี้ล่ะ ทำงานไหม โอ้ยังครับ ยังอยู่ครับ หลังนี้ล่ะเฮ้ยเหมือนผมเห็นปลานะ พี่ๆนะ ผมว่าใช่อ่ะ ใช่ด้วยครับพี่ๆนะปลาเรา ติดปลาด้วยครับพี่นะ ไม่ได้ติดเหงือกนะ มันใช้คางกินนะพี่นะ เนี่ยนะพี่นะ ปลาไม่ได้กินครับมันใช้คางกินครับ ผมงงนะมันกินยังไงมันเนี่ยครับ โฉบอะครับ โฉบจนตายเลย ครับ เช้านี้ครับพี่ๆนะมันไปครับเข้ากระชังครับมันๆครับ เดี๋ยวเราเกี่ยวไม้ตายใหม่นะ เกี่ยวเหยื่อไปใหม่นะครับพี่ๆนะ เหยื่อเก่าลูดขึ้นมาอยู่บนนี้เลย ยุงเยอะจริงๆเลยครับพี่ๆนะ ครับมันหมานครับ หมาน หมานปลาตองนะครับ ปลาตอง2ตัวแล้วครับเอานี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับ หลังนี้ยังไม่ทำงานครับ โอ้ยุง กัดทุกที่จริงๆ หลังเบ็ดปัก โอ้ไม่เคยทำงานเลย เบ็ดปักเราไม่ทำงานเลยครับพี่ๆนะนะ เอาอีกแล้ววงแวงมาอีกแล้ว เป็นสัตว์ที่ไม่เคยให้ประโยชน์เลยยุงเนี่ย เกิดมาแล้วยังทำลายคนทำลายสัตว์อีกครับยุงเนี่ย ไม่มีระบบนิเวศอะไรเลย ระบบนิเวศกินเลือดวางไข่แค่นั้นนะครับ <laughs> ผมนี่ไม่ชอบเลย ยุงเนี่ย โอ้กินตีครับพี่ๆนะนะ ขออนุญาตเกี่ยวเหยื่อไปใหม่นะ เดี๋ยวนี่เลยครับไม้ตายเหยื่อมัก หลังนี้ทำงานไม่เอ่ย โอ้กินครับจะดึงไปติดอีกแล้ว เดี๋ยวปลาไหลเลยครับรอบนี้ อ้าว มีดเราไปไหนเนี่ย พี่ๆนะครับผมเอามีดไปวางไว้ไหนไม่รู้ครับ แต่ผมขอล้างไม้ตายเหยื่อหมักก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ เหม็นจริงๆ อยู่ในนี้ก็มี เหลือหอยเชอรี่ครับ ไปครับพี่ๆนะหลังต่อไปกันครับ ทางนี้ทำงานมั้งไหม โอ้กินตีตลอดเลย หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ อ้าว มีดก็หายแซบครับ ไปครับพี่วินะนะ แล้วก็ใส่เหยื่อไปเลยครับ หลังต่อไปกันครับ นี่ทำงานไหมไม่ทำงานครับเกี่ยวเหยื่อไปไหมครับ ไปครับพี่ๆนะนะเดี๋ยวเราไปตามหามีดกันก่อนครับ ผมต้องใช้มีดเนาะเพราะว่ามันจำเป็นกับผมมาก